สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ DK Auto Review ช่องที่เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกรีวิวและอัปเดตรถยนต์รุ่นใหม่แบบละเอียดที่สุด ถ้าคุณชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับรถยนต์ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถ SUV ยอดนิยมรุ่นหนึ่งที่หลายคนรอคอยกับ สองพันยี่สิบห้า Honda CR-V ซึ่งเป็นเจเนอเรชันใหม่ที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัยขึ้น เทคโนโลยีที่ล้ำหน้าและสมรรถนะที่ดีขึ้นกว่าเดิม Honda CR-V ใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็น SUV ขนาดกลางที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ภายนอกถูกปรับปรุงให้มีความโฉบเฉี่ยวขึ้น ดูพรีเมียมขึ้นและให้ความรู้สึกแข็งแกร่งขึ้น ตั้งแต่กระจังหน้าที่ออกแบบใหม่ ไฟหน้าแบบเลดดีไซน์เรียวคมไฟท้ายรูปตัว L ที่เป็นเอกลักษณ์และเส้นสายตัวถังที่ดูสปอร์ตมากขึ้น มิติของตัวรถมีการขยายใหญ่ขึ้นเพื่อเพิ่มพื้นที่ภายในห้องโดยสาร โดยความยาวของตัวรถเพิ่มขึ้นเล็กน้อยทำให้ห้องโดยสารกว้างขวางขึ้นและให้ความสบายมากขึ้นสำหรับผู้โดยสารทั้งตอนหน้าและตอนหลัง ในส่วนของภายใน Honda CR-V สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับดีไซน์ที่เรียบหรูและใช้วัสดุคุณภาพสูง หน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาด เก้าถึงสิบสอง นิ้ว ขึ้นอยู่กับรุ่น รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแผงคอนโซลถูกออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัยขึ้น พร้อมช่องแอร์แนวยาวที่ทำให้ดูมีมิติ และปุ่มควบคุมที่จัดวางให้ใช้งานง่ายขึ้น เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น พร้อมฟังก์ชันปรับไฟฟ้าระบบทำความร้อนและระบายอากาศในบางรุ่นเบาะแถวสองสามารถพับได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ ทำให้เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อย่างยืดหยุ่น นอกจากนี้ยังมีหลังคาพาโนรามิกซันรูฟที่ช่วยเพิ่มความโปร่งโล่งให้กับห้องโดยสาร ด้านเทคโนโลยี Honda CR-V สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับระบบความปลอดภัย Honda Sensing ที่ได้รับการปรับปรุงให้ทำงานได้แม่นยำขึ้น ประกอบไปด้วยระบบเตือนการชนพร้อมช่วยเบรก ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา เครื่องยนต์ของ Honda CR-V สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกทั้งแบบเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ และรุ่นไฮบริด E เอช อี วี ที่ใช้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อให้สมรรถนะที่ดีและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อนสี่ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย ด้านการขับขี่ Honda CR-V สองพันยี่สิบห้า มีการปรับปรุงช่วงล่างให้มีความนุ่มนวลขึ้นแต่ยังให้ความมั่นคงในการเข้าโค้ง พวงมาลัยตอบสนองไวขึ้น และมีโหมดการขับขี่ที่สามารถเลือกปรับได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติโหมดประหยัดน้ำมันและโหมดสปอร์ต สำหรับราคาคาดการณ์ของ Honda CR-V สองพันยี่สิบห้า จะแตกต่างกันไปตามรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ซึ่งในประเทศไทยคาดว่าจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านบาท โดยรวมแล้ว Honda CR-V สองพันยี่สิบห้า เป็น เอส ยู วี ที่ได้รับการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นทั้งในเรื่องดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะการขับขี่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถที่มีความอเนกประสงค์ ขับสนุกและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีทันสมัย ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง DK Auto Review ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในรีวิวหน้าขอบคุณที่รับชมครับ